อ่าหนึ่งนะคะ นอกจากเราจะกินยาช่วยตามอาการแล้ว จะมีวิธีไหนอีกที่จะช่วยให้ระบบย่อยของเรากลับมาทำงานได้เป็นปกติเหลืออีกสามข้อค่ะ ไปข้อที่สองกันเลยก็คือเราต้องปรับให้กลไกในการย่อยของเรากลับมาเป็นปกติอีกครั้งค่ะ ก็คือหนึ่งเลยสร้างรูทีนให้น้ำย่อยค่ะ เราต้องกลับมากินอาหารให้ตรงเวลาเริ่มจากการกินข้าวเช้า ติดกระดุมเม็ดแรกให้ดีค่ะ กินข้าวเช้า กินข้าวเที่ยง กินข้าวเย็นให้ตรงเวลา ที่เราเป็นกรดไหลย้อน เป็นกรดเกินเพราะอะไรคะ เพราะว่าเรากินอาหารไม่ตรงเวลาจนกระทั่งระบบย่อยเรามันงง มันรวนไปหมดแล้ว ทางที่จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งคือเราสร้างรูทีนให้มันใหม่ ร่างกายมันจะจำค่ะว่าเออเวลาเนี้ยน้ำย่อยมันจะต้องออกมานะ มันจะได้ย่อยอาหารของเราได้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มจากการกินข้าวเช้าให้ดี กินข้าวเที่ยง ครึ่งเช้าน้ำย่อยจะออกมาดีที่สุด กินให้เต็มที่ค่ะ แล้วตอนเย็นก็กินแต่น้อย แล้วก็สามชั่วโมงก่อนนอนก็ไม่ควรทานอะไรแล้วนะคะ สองก็คือกินอาหารที่มันช่วยกระตุ้นน้ำย่อยค่ะ คนบอกว่าเฮ้ยระบบย่อยไม่ได้กินข้าวต้มสิ กินข้าวต้มอย่างเดียว คืออันนั้นไม่ได้ช่วยนะคะ จริงๆแล้วเราควรที่จะกินอาหารที่หลากหลาย แล้วก็กินอาหารที่ช่วยกระตุ้นน้ำย่อย ที่มีพวกเครื่องเทศต่างๆค่ะ เช่นกระเพรา ขิงข่า กระชาย โหระพา แมงลัก พริกไทย พวกนี้มันจะอยู่ในไหนคะ ในพวกน้ำพริก แกงป่า แต่กินพวกนี้มันไม่ต้องกินแล้วปรุงพริกลงไปอีกนะคะ เพราะว่าด้วยตัวเครื่องเทศของมันอะมันช่วยจุดไฟย่อยอยู่แล้ว มันจะเป็นการเผ็ดที่มันช่วยให้ลมเคลื่อน ไม่ใช่เผ็ดแบบทำให้ไฟลุกน้ำแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นแดงเน้นเลยว่าช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องกินแต่ข้าวต้มอย่างเดียว กินอาหารที่มีเครื่องเทศเหล่านี้นะคะ แล้วก็กินให้หลากหลาย เคี้ยวให้ละเอียด น้ำลายเป็นน้ำย่อยจุดแรกที่เราสามารถสร้างมันออกมาได้ตราบเท่าที่เราเคี้ยว สร้างได้มากเท่าที่เราเคี้ยว เพราะฉะนั้นเคี้ยวให้ละเอียด หนึ่งคำเคี้ยว สามสิบ ครั้งขึ้นไป ให้เวลากับการกินให้ดีค่ะ และพอจุดแรกดี หลอดอาหารก็จะมีน้ำย่อยที่ดี กระเพาะอาหารก็จะหลั่งน้ำย่อยออกมาได้ดี ตับหลั่งน้ำดีออกมาได้ดี ลำไส้ดูดซึมได้ดี ทุกอย่างจะดีมาเป็นกระบวนการเลย เพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะ อย่างที่สามนะคะ เราต้องทำให้ลมเคลื่อน แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารของเรามันแข็งแรงค่ะ จะทำได้อย่างไร ก็คือเราต้องออกกำลังกายบ้างนะคะ ออกกำลังกายห้ามออกกำลังกายหนักนะคะ ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก อันนั้นไม่ได้ช่วยเลย ยิ่งไปเพิ่มไฟด้วยซ้ำ ออกกำลังกายเบาๆค่ะ เช่นเดินเร็ว แต่ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะช่วยให้ระบบไหลเวียนของเราเนี่ยมันดีขึ้น ระบบย่อยทำงานได้ดีขึ้น บริหารหน้าท้องค่ะ ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราแข็งแรง กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงก็จะทำให้หูรูดต่างๆ กล้ามเนื้อบริเวณช่องท้องมันแข็งแรง ระบบภายในทำงานได้ดีขึ้น กระเพาะทำงานได้ดีขึ้น ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ มีท่าบริหารหน้าท้องมากมาย แดงก็มีทำคลิปเอาไว้ หลายคลิปลองไปกดเปิดดูกันได้ อีกอย่างที่ดีมากๆก็คือคนที่มีอาการท้องอืดลมไม่เคลื่อนนะคะ แนะนำการกดท้องนวดท้องทำท่าบิดไล่ลมทำทุกวัน แดงมีทำคลิปเอาไว้ อันนี้มีประโยชน์มากๆ แดงเคยเป็นโรคลมมาก่อน ท้องแข็งทุกวันไม่รู้จะแก้ยังไง ทำท่าบิดเหล่านี้ค่ะ กดท้องนวดท้องทำเกือบทุกวันเลย อาการดีขึ้นค่ะ ลมเคลื่อน มีอาการเรอ แล้วก็อาการอึดอัดเนี่ยดีขึ้นจริงๆ สุดท้ายก็คือการเลี่ยงอาหารที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดลม แล้วก็ทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนนะคะ อันนี้จะแล้วแต่คนเลย แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยค่ะ บางคนเกิดจากการชอบกินอาหารรสจัด บางคนชอบกินกาแฟ บางคนชอบกินของทอด กินอาหารไม่หลากหลาย กินเนื้อสัตว์อย่างเดียวไม่กินผัก หรือกินผักอย่างเดียวไม่กินเนื้อสัตว์เลย ทำให้ท้องอืดง่าย คือแต่ละคนแบบหลากหลายมากๆ ซึ่งอย่างที่แดงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ดีกับกระเพาะนะคะ คืออาหารโดยทั่วไปนี่แหละ กินให้หลากหลาย กินให้ครบห้าหมู่ ไม่มีข้อห้าม เพียงแต่เราอยากกินอย่างที่เราชอบ กินอย่างเดียวจนกระทั่งมัน มันแอดดิกแล้วมันกินมากเกินไปอะค่ะ แบบนี้ไม่ว่าอะไรก็เป็นโทษทั้งนั้นเลย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ากินซ้ำๆอะไม่หลากหลาย มันก็มากเกินไปค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดโทษตามมาแน่นอน เพราะฉะนั้นมีสติกับการกินนะคะ ไม่ต้องจำกัดตัวเองมากเกินไป แต่กินให้หลากหลายค่ะ อ่ะโดยสรุปเลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากที่จะต้องพึ่งยาแผนปัจจุบันกินยาลดกรดตลอดเวลาสิ้นเปลืองด้วย ไม่ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ หนึ่งเลย กลับมากินยาแผนไทยค่ะ กินให้ตรงตามอาการ ปรึกษาเภสัชกรแผนไทยเพื่อที่จะกินยาให้ถูกต้อง ปรึกษาแดงมาหลังไมค์ก็ได้ แดงใส่ ไลน์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะคะ แอดไลน์มาเลยแดงยินดีให้คำปรึกษา สอง ก็คือปรับให้กลไกในการย่อยของเรากลับมาเป็นปกติ สาม ก็คือทำให้ลมเคลื่อนบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรง แล้วก็สุดท้ายเลี่ยงอาหารที่ทำให้เราเกิดโรคค่ะสี่อย่างนี้ค่ะง่ายๆแดงเชื่อมั่นมากๆว่าถ้าเกิดเราปรับนะคะ เรารู้ว่าสาเหตุของเราเองคืออะไรสังเกตร่างกายตัวเองแล้วกินยาให้เหมาะสม ปรับพฤติกรรมมันหายแน่นอนค่ะโรคนี้ไม่มีอะไรยาก แดงเป็นกำลังใจให้นะคะ มีอะไรสอบถามแดงมาได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะ หมอแดงแพทย์แผนไทยในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ